เอา สวีดัสสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งหลายทั้งน้อย ทั้งอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ไทยอยู่ลาว โดยเฉพาะอยู่พี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนาพู้นล่ะ อยู่นอร์เวย์แหน่ อยู่เยอรมัน อยู่อเมริกาแหน่ อยู่ลาวแหน่ คึดฮอดพี่สู่ผู้สู่คน ฮอดพี่ฮอดน้อง <laughs> โอ้ย ปากมันคือเป็นซั่น คือเกี่ยวกันลุบุมลุบุม มื้อเช้านี้สิเฮ็ดอีหยังพี่น้องติดตาม กำลังสิพาพี่พาน้องลวกผักกะเดาซั่นแหล้ว ลวกแค่หยัง ลวกผักกะเดา กินกับโอวัลตินติ บ่แม่น ลวกผักกะเดากินกับลาบปลาเข็งพี่น้อง กำลังเฮ็ดลาบปลาเข็งให้เพิ่น โอ้ กำลังเอาปลาเข็งให้เพิ่นลาบ ให้พวกไอ้นักดนตรีเพิ่นลาบสู่กินนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้หม้อกำลังเดือดแล้ว วันนี้สิ ยายแหลมสิลวกผักแล้วบัดนี้ ครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ กำลังลวกผัก หม้อกำลังเดือด เนี่ย บัดนี้ก็เอาผักลง เอาลาบปลาเข็ง นี่ที่ไปรู้ไม้ขะดามบ้าน ไม้ขะดามก็จักอยู่ไสน้อ สุดยอดเลยพี่น้อง บ่แซ่บกินได้บ่ นี่มื้อนี้ เมนูเด็ดเด้อพี่น้อง ที่ลาบปลาเข็ง เมนูเอาไก่มาแช่ ไก่มาแช่ ไก่เหนียว เพิ่นสิเฮ็ดไหนบุนี่ ผู้ข้าสิกินลาบปลาเข็งคือว่า เนี่ย พอแล้วพี่น้อง ลวกแล้วเนี่ย ลวกส่ำนี้ละ ลวกส่ำนี้ละ อ้าว บัดที่นี่เฮ็ดหยังไต่ปอ เฮ็ดหยังต่อไปบัด วันนี้นึ่งข้าวแล้วบัดพี่น้อง นึ่งข้าว ต่อมาเลย 2 ชั่วโมงนี่แหละ 7 โมง ชั่วโมงครึ่งก็ได้กินแล้ว ชั่วโมงครึ่งก็ได้กิน นึ่งข้าวเด้อพี่น้อง มานึ่งข้าวเด้อบัด อีนึ่งข้าวเด้อบัดเนี่ย นึ่งก็จับใส่ก็บ่ได้ ต้องนึ่งข้าวก่อน ผักปลานึ่ง ผักปลานึ่งบ่ นี่บ่ นึ่งข้าวพี่น้อง นึ่งข้าว นี่มื้อเช้าหุงข้าวเป่าไฟ ขึ้นแล้วขึ้นอะไรบ่ พักเลยเลย ลูกชายก็นั่งโกโซอยู่ กินนำบ่ลาบปลา กินนำบ่ลาบปลานี่เก่ง ฮะ เออ
ว่าคนกินข้าวเช้าอยู่
เออ กิน เอากินพอสิกิน นึ่งข้าวได้ไปน้อง นึ่งข้าว นึ่งข้าว มันสิต้มมันก่อนเนาะ โอ้ นึ่ง บ่ นึ่งใส่ข้าวคนก็ว่ามันก็ได้ นึ่งข้าวก็พี่น้อง นึ่งข้าว หมดนึ่งข้าวใส่ โอ้ นึ่งข้าวกองไฟ
กะมังเขียวใหญ่ไปไส
ฮะ
กะมังเขียวใหญ่อยู่นี่
กะมังอยู่หั่นเด้ล่ะ เอาบ่ทันมาเบิ่งก็ถามหาไว้เนาะ
โอ้ มันเปียกเบิดแล้ว
สิเอาไปหยัง มันมุ่นมีปีแรกบ่ล่ะ
จะต้มน้ำเฮ็ดหยัง
ไป นึ่งข้าวพี่น้อง นึ่งข้าว ไปลาปานใดแล้ว คือมื้อเช้าหุงข้าวเป่าไฟ อยู่คนละครอบครัวกับแม่
เว้าไปซั่น ไปซักผ้าติล่ะ สิมานึ่ง อยู่นำกันก็ต้องซอยกันเฮ็ดตั๊ว มันบ่แม่นสมัยโบราณเด้
แม่นอยู่
โอ้ เพิ่นสิซักผ้า
แม่นบ่
ครับ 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 แม่น
นั่น ลูกชายเพิ่นยังเข้าข้างเลย สมัยซุมื้อนี่ มันบ่แม่นว่าสิมารอแต่เมีย มันต้องแบ่งกันเฮ็ดตั๊ว
กินก็กินคนละอันนี่เด่น สิหุงบ่เขา
ไม่หุง
อ๋อ เอา 2 โมงกว่ามันในบ่นี่
บ่ กินบ่ทันได้ดอก มันต้อง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
ข้อยนึ่งโมงสิ 7 โมงแหม โอ้ ข้อยมาวังสิ 7 โมง
สิฟ้าวไปหยังคือนึ่งไวแท้
โอ้ย เกือบ 3 โมงแล้ว โอ้ย ในโพด เขาใหม่แหม เอาตัวเขาเจ้าลาบ เจ้าสิลาบปลาเนาะ ผักกะเดาก็ลวก
ลาบปลาหยัง
ลาบปลาเข็งเว้ย
ลาบปลาเข็ง
พญาบูดกำลังสิจัดการ
ลาวจ่มพี่น้อง ลาวว่าแม่หนุ่ยบ่มานึ่งข้าว แม่หนุ่ยซักผ้า แม่นแล้ว ลาวน่ะสามมื้อ นุ่งสามเทื่อบ่ซักก็ได้ <laughs> หัวหล่อ <laughs> คนดัง วิถีชีวิตคนดัง แต่ละมื้อตะเว็นดังอีหลี อ้าว ปิดคลิปหน่อย
ไปแจกทุนการศึกษาทั้งพุ่นล่ะพี่น้องปากคาด เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้โง่ลงกันเด้อพี่น้องเด้อ มันส่งสมองสีเสียแล้ว สมองฟั่นเฟือนแล้ว ลงโหลลงโหลด ตามหน้าตามหลัง มีการผิดพลาดประการใดก็ขออหิโสอโหสิ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหละพี่น้อง โปรดติดตามช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL เอาสิหาหยังมาพี่ให้น้องอีกต่อไป มื้อนี้สิเอาจักห้าคลิปมื้อนี้ ได้แล้วสองคลิป ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดี สวีดัสสวัสดี